การเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมา
ต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจค่ะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยตาลมีการสูญเสียนะคะคนที่รักถึง2คน แล้วก็จนกระทั่งเราเปลี่ยนตัวเองจากเด็ก เด็กธรรมดาคนหนึ่งที่แบบไม่เกเรมากๆไปแว้นบนถนนจนกระทั่งมาเป็น นักกีฬาอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ สร้างอาชีพจนทำให้ครอบครัวภูมิใจแล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ด้วย
มันก็เลยนำมาสู่โครงการ
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่า ตาลมี Academy อยู่แล้วก็ ต้องบอกว่าน้องๆหลายๆคนนะคะขาดโอกาสในการ รับรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัยนะคะแล้วก็เรื่องอุปกรณ์ safety ต่างๆเพราะว่าอย่างที่ เห็นกันก็คืออุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นแทบทุกวันเลยเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์บนถนนนะคะแล้วก็ แน่นอนเรื่องอุปกรณ์ safety เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆแล้วก็แม้กระทั่งรถในการขับขี่บนถนนเนี่ยก็สำคัญซึ่งณตอนเนี้ย รถจักรยานยนต์เนี่ย มีการตกแต่งเยอะนะคะแล้วก็ด้วย ต่างๆบนท้องถนนที่เป็นสิ่งกีดขวางทำให้เกิดอุบัติเหตุกันตันก็เลยอยากจะสร้างโปรเจกต์เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้รับรู้และรับทราบว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันมีแต่การสูญเสียนะคะซึ่งถ้าเราป้องกันยังไงให้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ก็จะลดอุบัติเหตุบนถนนได้ค่ะ
แล้วอย่างพี่บีมที่เป็นนักแข่งในสนามอะ
ครับ
คิดเห็นยังไงกับโครงการนี้
บีมชอบมากครับโครงการนี้ก็คือบีมมองว่ามันเป็นโครงการเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสครับเพราะว่าเด็กแว้นเนี่ยต้องบอกว่าเราไปออกทั้งช่อง 7 3 5 7 9 มันเป็นปัญหาระดับชาติมา 20 ปีแล้วนะครับแต่มันไม่เคยหมดไปนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราห้ามปรามปรับจับเหลือเกินเนี่ยนะครับแต่เราเอาปัญหาตรงนี้อยากแข่งนักใช่ไหมมานี่เลยเหมือนในภาพยนตร์โฆษณาให้เองเจ๋งจริงเนี่ยเองต้องทำแบบนี้ให้ได้เนี่ยครับเป็นโครงการที่เรียกว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนที่คิดว่าตัวเองเจ๋งคิดว่าตัวเองเนี่ย แว้นแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นที่หนึ่งลองมาฮะมาแข่งแบบมืออาชีพดูทุกๆการยกทุกๆการบินของคุณเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยในสนามและแถมเราไม่มีรายได้ด้วยเพราะอะไรคุณไปแข่งนั้นมีแต่การสูญเสียเสียชีวิตเกิดอุบัติเหตุให้กับบ้านอื่นที่นะประสบปัญหาอีกแต่ถ้าคุณก้าวเข้ามาตรงนี้คุณได้รับโอกาสนะครับตรงนี้คือได้ทั้งโอกาสเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสและการพัฒนาเด็กตรงนี้ก็จะได้เรื่องหนึ่งก็คือขับขี่อย่างถูกต้อง2คือเรารู้ว่าวิธีการที่จะซิ่งในสังคมไทยอยู่แล้วปลอดภัยเป็นอย่างไรและก็ได้การผลักดันด้วยนะฮะเป็นนักกีฬาอาชีพดังนั้นก็นี่เป็นโครงการนำร่องอย่างที่บอกครับและบิมก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้มาร่วมกับโครงการนี้เพราะน้องๆก็เห็นเราเป็นสหายด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าได้มาเจอกันแล้วก็มีความสุขครับ
แล้วตอนนี้มันเริ่มต้นแล้วหลังจากนี้จะมีการแผนวางโครงการไว้ยังไงบ้าง
ก็หลังจากนี้ตาลก็ ต้องฝากพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ ผู้สนับสนุนนะคะ เพราะว่าปีที่2นี่ต้องบอกว่าเข้มข้นกว่าเดิม แล้วก็เราจะมีการลงพื้นที่ภาคต่างๆนะคะ เพื่อ ไปพบน้องๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผู้เข้าสมัครก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ก็บ่งบอกเลยว่า ทุกๆคนอยากจะได้รับรู้ถึงการขับขี่ปลอดภัย
อืม
กับอุปกรณ์ safety ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ10,000กว่าคนแล้วค่ะในปีที่2ซึ่ง ตาก็จะพยายามนะคะ พยายามมากๆในเรื่องของทำโปรเจกต์นี้ให้ดีขึ้นแล้วก็เข้าถึงน้องๆทุกๆคนได้มากขึ้นค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้จะต้องคัดเลือกเหลือกี่คนนะคะแล้วแบบผู้ชนะจะแบบยังไงต่อโครงการ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของไม่ใช่แค่การขับขี่ปลอดภัยหรือ อะไรต่างๆ แต่ว่าโปรเจกต์เนี่ยจะสอนในเรื่องแม้กระทั่งว่าการช่วยชีวิตคนด้วยนะคะ
อืม
ช่วยชีวิตคนอย่างเช่น อย่างปีที่1เนี่ยเราก็จะมีทีมแพทย์เข้ามาสอนน้องๆด้วยว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุบนถนนเราจะช่วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่เกิดอุบัติเหตุบนถนนเนี่ยอย่างไรได้บ้าง ซึ่งตอนนี้น้องๆทุกคนใน300คนของปีที่1เนี่ยได้เข้าใจและสามารถเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ในสังคมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปีที่2นี่ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะคัดนะคะ
อืม
เข้าสู่มอเตอร์สปอร์ตมากขึ้น แล้วก็อาจจะมี บันเทิงต่างๆให้ เพราะตาเชื่อว่าน้องๆ เด็กแว้นนะคะ เยาวชนของไทยเนี่ยมีความสามารถแค่เขาขาดโอกาสนะคะ แล้วก็ขาดความมั่นใจต่างๆ ถ้าเราเปิดโอกาสให้น้องๆ แต่เชื่อว่าน้องๆจะเป็นเยาวชนของ อนาคตของชาติได้ดีเลย
แล้วอย่างนี้จะมีการประกาศผลตอนไหนคะสำหรับที่แบบได้รับรางวัล
ตอนนี้นะคะก็ได้ทั้งหมด 5 กลุ่มแล้วนะคะ คัดเหลือ 25 คน และก็อีก 5 คนเนี่ยจะมาจากการโหวตนะคะ จากการโหวต เท่ากับรวมเป็น 30 คนนะคะ เราจะมีการคัดเลือกในเดือนหน้าค่ะ เหลือแค่ 2 คนเท่านั้นที่จะไปประเทศเยอรมันกับตาล แล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานด้วย ค่ะ ก็จะมีการประกาศในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
แต่หนังสั้นเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น based on true จากชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ต้องบอกว่าเรื่องหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงที่ตาแบบสูญเสียจริงๆ ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังเด็กมากๆ แล้วก็ยังไม่มีความคิดเหมือนกับ ตาเชื่อว่าน้องๆเด็กแว้นตั้งแต่อายุประมาณ 13 ขึ้นเนี่ยกำลังวัยห้าวเหมือนที่ตาลเป็น แล้วตอนนั้นเนี่ยตาลสูญเสียจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันเลยเราก็อยากจะถ่ายทอดนะคะกว่าที่ตาลจะมาเป็นตาลทุกวันเนี่ยตาลก็เคยทำอะไรที่ไม่ดีเยอะก็คือแบบ
อืม
ไปแว้นบนถนนบ้างนะคะ เกิดอุบัติเหตุทำให้ สังคมเดือดร้อนนะคะ แต่ทำไมตาลถึงมีจุดเปลี่ยน ก็เพราะว่าเรา เราได้เข้าสู่มอเตอร์สปอร์ตเราได้มีโอกาส
อืม
ต้องบอกว่าโอกาสของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยยากมากๆเลยกับการที่จะมีโอกาสแบบนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะภาครัฐการกีฬากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ให้โอกาสนะคะเป็นโปรเจกต์แรกเลยต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์แรกที่มี โปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้น้องๆเยาวชนทั่วประเทศได้เข้าถึงรับและรับรู้ถึงการขับขี่ปลอดภัยด้วยค่ะ
อย่างพี่บีมค่ะได้รับชมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ สนุกมากเลยเมื่อกี้ครับก็เราอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วนะเล่นไม่มีแข็งเลยไม่มีติดด้วยแล้ว
ค่ะ
timing เป๊ะมากคุณนี่คุณไปเวิร์กช็อปมาเหรอก็คือดีครับแล้วพิมก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันเพลินแล้วก็ทำให้เข้าใจง่ายจากคนที่มีทิฐิเชื่อฮะมนุษย์ทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์คิดว่าตัวเองเร็วมีทิฐิอยู่แล้วแต่ว่าคิดว่าพอมายิ่งผู้หญิงสอนเนี่ยโอ้โหยอมไม่ได้ใช่ไหมฮะซึ่งถ่ายทอดได้ดีจริงๆแล้วในมอเตอร์สปอร์ตไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามการที่เป็นนักกีฬาบางทีเปิดรับรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราก็จะพัฒนาตัวเองได้เสมอครับถ้าคนคิดว่าตัวเองเก่งแล้วเนี่ยไม่มีทางเลยฮะที่จะได้เป็นโพเดียมหรืออะไรในระยะยาวเนี่ยฮะก็คือเขาเรียกว่าปัจจัยของวงการกีฬาหรือมอเตอร์สปอร์ตซึ่งบีมก็แข่งรถ4ล้ออยู่แล้วเนาะ มันก็คล้ายคลึงกัน
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยในเรื่องของ mindset นักกีฬาในการเตรียมตัวทั้งร่างกาย mindset ความสู้หรือว่าเรียกว่าการวางแผนน่ะเพราะว่าเราไม่ได้แข่งคนเดียวเราแข่งเป็นทีมฉะนั้นทุกคนจะได้เรียนรู้ครับเด็กแว้นที่คุณคิดว่าฉันเจ๋งคนเดียวเนี่ยพอมาดูวงการมอเตอร์สปอร์ตทุกคนทำงานกันเป็นทีมครับทุกคนต้อง 100% ในทุกๆอาชีพในทุกๆหน้าที่ไม่อย่างนั้นทีมก็ไม่ชนะครับนั่นคือปัจจัยของมอเตอร์สปอร์ต
อย่างพี่บีมกับพี่ตาลคิดว่าโครงการเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรจะให้ประสบการณ์ยังไงกับน้องหรือจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตให้น้องๆยังไงบ้าง
ถ้าที่บีมเห็นจากแววตาทุกคนและที่เข้ามาเนี่ยบีมมองแล้วว่าเขาเห็นโอกาสครับแล้วเขาได้มาเจอกับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักแล้วก็เข้าสังคมใหม่ๆคือเด็กยุคนี้เนี่ยเรื่องโซเชียลการเข้าสังคมเขาง่ายกว่ายุคเราเยอะครับดังนั้นเขาได้มาเจอได้เห็นสิ่งใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นโครงการว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ว่าเราสามารถเป็นนักแข่งได้ว่าไม่ใช่อยู่แต่บ้านแล้วแว้นอย่างเดียวหรือว่าทำอาชีพที่ไม่อยากทำตรงนี้คือโอกาสฉะนั้นก็ฝากติดตามทั้งเพจนะฮะ
ค่ะ
Little Van Be Wow หรือว่าน้องตาลเองนะฮะก็ผมเชื่อว่าปีต่อๆไปมันก็จะก้าวกระโดดไปกว่านี้แน่นอน
อย่างนี้เขาเรียกว่าน้องๆจะมีโอกาสที่แบบเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงแล้วแบบเป็น stunt หรือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสายอาชีพโดยตรง
จริง
Little Van Be Wild Rider เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เป็นนักแข่งอย่างเดียวนะคะ สามารถไปสร้างอาชีพได้อย่างเช่น เราจะมีทั้งทีมโค้ชในการสอนขับรถขับขี่ปลอดภัย สอนการทำรถ นะคะ แม้กระทั่งว่าสอนในเรื่องของ safety ต่างๆภาคพยาบาลหรือวงการบันเทิงเนี่ยต้องบอกว่าก็จากที่จัดมา5ครั้งนะคะ ก็น้องๆบางคนก็ร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ แล้วก็ เล่นหนังก็เก่งนะคะแล้วก็ ต้องอยากจะให้ คือตอนนี้มีวางแผนไว้ค่ะว่าเราจะ น้องๆทุกคนที่ได้เข้ามาไม่ใช่แค่จะเป็นไปเป็นแค่สายอาชีพของเกี่ยวกับรถนะคะก็สามารถไปเป็นอาชีพอื่นๆได้เช่นกันค่ะเพราะว่าตอนมองว่าทุกคนมีคุณภาพในตัวเอง เท่าที่สัมผัสมาอย่างเช่นบางคนก็ร้องไห้เลยนะคะตกรอบร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ยังมีโอกาสทุกคนยังมีโอกาสแล้วก็อยากจะให้มองว่า Little Van Be Wild Rider เนี่ยเราไม่ใช่แค่เวทีที่จะให้น้องเป็นนักแข่งแต่เราสร้างอาชีพให้น้องๆได้ในด้านอื่นๆได้ด้วยค่ะ
แบบว่าให้ครบวงจรแล้วก็มาอยู่ในสังคมไทยแบบครบวงจรคือช่วยเหลือคนได้ด้วยแต่ว่าคนที่ตกรอบไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งนะครับจะบอกว่าบางทีการเตรียมตัวรถที่ใช้เพราะว่าตอนแรกบางทีรถรูปทรงมันไม่ได้ในการขับขี่ในรูปแบบนี้นะฮะบางทีมันก็ตัวเราด้วยรถด้วยดังนั้นเตรียมตัวมาใหม่ปีหน้าโอกาสมีเสมอครับ
ใช่ ค่ะ
อยากให้พรีเซนเตอร์กับผู้เรื่องโครงการฝากโครงการนี้หน่อย
น้องตา
ค่ะตาลก็ขอฝากนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วย ก็ขอให้ช่วยผลักดันวงการ Little Van Be Wild Rider ด้วยนะคะเพราะว่าตัวตนเองก็ผลักดันสุดๆเลยแล้วก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะคะทั้งภาคเอกชนนะคะแล้วก็ภาครัฐนะคะในปีต่อไปนะคะ โปรเจกต์นี้จะทำให้เข้าถึงน้องๆนะคะตอนนี้ก็สมัครกันมาเยอะแล้วก็อยากจะให้ทุกๆให้ผู้ใหญ่ทุกท่านช่วยสนับสนุนโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทุกๆคนครับโอกาสเป็นของคุณนะฮะถ้าคุณรู้สึกว่า ฉันไม่อยากจะเรียนจบทำงานเป็น pattern เหมือนคนอื่นนะฮะถ้าคุณคิดว่าคุณมี skill หรือคุณมีทักษะแล้วคุณอยากจะทำตามฝันของคุณให้สำเร็จนะฮะเข้ามาคลิกที่เพจเลย Little Man Be Wow ติดต่อคุณตาลก็ได้นะครับหรือว่าโครงการของเราทั้งหมดแล้วขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะที่ช่วยผลักดันผมเชื่อว่าเด็กไทยเนี่ยมันไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างคะเจอที่ไหนคะจะเจอแบบ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะที่แฟนเพจ Little Van Be Wild Rider นะคะหรือว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้นะคะถ้าจะติดต่อตามโดยตรงก็จะเป็นรัชดานาคเจริญศรีค่ะ
เพจน้องตาลคนตามเยอะนะครับแล้ว Little Man Be Wow นี่เพจโตเร็วมาก
ใช่ค่ะก็
จะแสนไลค์นะฮะผมงงเลย ขอบคุณครับพี่ๆขอบพระคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
ค่ะ